ครับกลับมาผ่าโลกปาฏิหาริย์นะครับในช่วงต่อตอนนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสักนี้นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญของเรานะครับ ที่จะมารับการสักกับปู่ฤาษีนาพจน์นะครับหรืออาจารย์วัลลภหมื่นเดชการสักนี่ถ้าเราเปิดนะครับผมรื้อประวัติมาละ ส่วนใหญ่จะนิยมแถวล้านนาล้านช้างทางเหนือทางลาวทางพม่านะครับนิยมสักตั้งแต่บั้นขาจนถึงบั้นนะตั้งแต่บั้นเอวจนถึงเข่านะครับแล้วก็ค่อยขยับมาภาคกลาง
จ้ะ
ในอดีตภาคกลางจะไม่ค่อยสักกันนะครับ ในสักเพื่ออะไรปู่
ก็เพื่อเป็นเมตตามหานิยม เขาเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยการเงินการงานความรักจะได้สำเร็จสมหวังอะไร
อ๋อ เพราะบางคนคิดว่าจะออกรบอย่างเดียว
เพราะเมื่ออดีตชาติเมื่ออดีตคือเมื่อประวัติศาสตร์ไง
เพราะว่ามันลบราวห้าฟันแต่อยู่ที่เราจะเสกใช่ไหมตอนนี้
ถูก จ้ะ ใช่
นะครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกทหารหรือตำรวจชอบนิยมสักกันแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะ ใครสักปุ๊บห้ามเข้าราชการมันต่างกันแล้วไง
เพราะ เอาเหรอ
ต่างยุคต่างสมัยไง
นะครับ เพราะเมื่อก่อนการต่อสู้เขาประชิดตัวเอาดาบฟันแทงวันนี้ทำได้ไหม
ใช่ป่ะ ใช่ ก็ได้เลยเพราะว่ามีแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเป็นใคร
จะชื่ออะไร
เดี๋ยว
เป็นพิธีกรไหน
อ่ะ
ที่
อะมา
อยู่ในช่องนี้แหละโอเคแนะนำตัวหน่อยตอน
โอเค ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
นี้มี
อ่ะค่ะ
นั่น
อัลบั้มทำอะไรอยู่
อ๋อค่ะวีเจตุ๊กตานะคะวีเจตุ๊กตาศศิการค่ะก็หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นตุ๊กตาในทางช่องนี้อยู่แล้วหรือว่าตาม MV ต่างๆหรืออะไรตอนนี้นะคะตอนนี้ก็มีซิงเกิลเพลงออกมาใหม่ด้วย
ซิงเกิลเพลงออกเพลงอะไร
ใช่มีเพลงสวยเลือกได้กับ
โอ้โห
ปริญญาโท
โอ้โหพอ
<laughs> เหมือนนักร้องเหมือนนักร้องอะดูลูกเหมือนนักร้องมากเลย
นี่แหละถ้าสักแล้วเป็นพวกนักร้องดาราหนังพวกอะไรเนี่ยจะเป็นเมตตามหานิยมไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็รักใคร่ปะ กลมเกลียวอะไรเงี้ยดี
ประมาณนี้
คอยหนุนดวงเสริมดวงเหมือนยิ่งว่า5 แถว9 แถวก็สักได้หมดน่ะ
อ่า
เพราะส่วนมากก็ เป็นเพื่อนกับพี่ชายเจ้าหนูกันภัยไงเจ้าแดงเพื่อนกัน
อ๋อค่ะ
ก็จะสักให้ดูแล้วก็ลองของให้ดูเลยว่าสัก
แต่ เราอย่าลืมนะอาชีพนักร้องดาราพวกนี้ต้องเดินทางอุบัติเหตุหรือภัยที่เรามองไม่เห็นก็จะมีใช่ไหมงั้นต้องคุ้มครองตัวด้วย
ใช่ มันก็จะช่วยได้ ทุกอย่างก็คือ
ลุยผมอยากเห็นเชือดจริงๆ
เอ้าไม่ใช่แต่สักก่อนที่
อ๋อสัก
จะฟันหนูก่อนเลยใช่ไหม
ไม่
ใช่
นั่ง
นั่ง
ระวังสาย
ครับโอเค
เนี่ย
โอ้ย sorry
ต่อเลยเดินหน้าไปหน่อยแม่คุณ
นะครับวันนี้มันกึ่งจะสัญจรไงไม่รู้ครับผมเลยต้องใช้ไมค์ถืออย่างนี้นะครับ
พนมมือตะการแม่คุณ
ต้องอธิษฐานและลึกถึงอะไรครับ
นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเห็นไหมครับ นะ
นะครับตอนนี้ก็คือการสักน้ำมันนะครับคือไม่ได้ลงหมึกนะครับการสักน้ำมันก็จะมีการลงอักขระนะครับแล้วก็สามารถลงทับไปได้เรื่อยๆตาม
บุญญาบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีพุทธัง
ตำราไสยศาสตร์โบราณเขาเรียกว่าการลงถม
จะธรรมังจะสังฆังจะ
ยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ
โอกาเสยะโอกาเสติสมณติสมณตวังพุทโธนะโมพุทธายะมหาสิตังบุญญาบารมีธรรมะบารมีสังฆบารมีพุทธังเปิดธรรมังเปิดกูจะเปิด <coughs> เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นร่างกายกาย32เปิดด้วยน้ำมาอาอุโอมหาสิตังบุญญา มหาประสิทธิทรงอาทรงอาทรงอีทรงอีทรงโอทรงโอทรงอัครา14โอกาเสติสมณติสมณโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ โอมหาประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิอริยกถาคโตสิทธิเดโชชโยนิจังสิทธิลาภนิรันตรังสัพพโสทีภวันตุเตโอมหาสิทธิแค่นี้ล่ะ ขนม เดี๋ยว
อันนี้คือใช้น้ำมันของฤาษีสมพิษเลยนะครับ
ยืมท่านก่อนไม่เป็นไรที่ของเราก็มี <laughs> อ่ะลองดู ว่าจะเข้าไม่เข้าอ่ะอย่ามาต้องหันหน้าละค่ะแม่คุณของดี
อันไหนดูนี่ดูมีด
ดูมีดโชว์มีดดูได้ว่าใช้ได้ไหม
นะครับนี่ครับ
มันก็คงเล่มไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพราะว่าตาปต้าอยู่ในรถนะ ไม่เข้านะดูได้อ่ะ ดู อีกทีก็ได้อ่ะเพื่ออีกครั้งหนึ่ง
เอาปักเอาปัก
อ่ะ เอา ไม่เข้าละ เอาของดีเลยแม่คุณขา
เดี๋ยวลงหน้าทองเรียกเงินเรียกทองให้ตุ๊กตาแถมหน่อยนะ
อาจารย์แม่คุณยืนก่อนไม่ยื
นะเป็นตัวอย่างนะครับโอเคนั่งตรงนี้ให้ท่านฤาษีนั่งตรงนี้ครับ
น เป็นโฆษกไว้ก่อนอาจารย์จะได้พนมมืออาจารย์แม่คุณ
นะครับเมื่อกี้ก็คือลงคุ้มครองคุ้มภัยให้ วีเจตุ๊กตานะครับตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง
จ้า จ้า
ได้เดินทางคุ้มครองอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับ
จ้า
แล้วก็ตอนนี้ก็จะลงเรื่องของเสน่ห์เมตตาให้เพื่อที่จะนะครับเป็นเมตตามหานิยมผู้อยากหลักผู้ใหญ่รักใคร่คนเห็นก็จะ
พนมมือไว้ไม่ต้องเดี๋ยวอาจารย์ทำเอง
เข้ามา เป็นเมตตานะครับแล้วก็ สมหวังในอาชีพการงาน
พุทธังจาธัมมังจาสังฆังโอกาเสยะโอกาเสติสุมนติสุมนโตพุทโธนะโมพุทธายะ
นี่ทองคำเปลวแท้ๆนะครับ
พุทธังเสกธัมมังเสกสังฆังเสกอ่ะทองแท้นะไม่ใช่กระดาษเปล่าอ่ะอาจารย์ตดาดู ทองเห็นไหม นี่ทองนะ
ต้องทอง 100% นะครับห้ามเป็นทองผสมนะครับ
จ้า พุทธังเสกธัมมังเสกกุเสกด้วยน้ำมาอะโอ พุทธังมหาประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง พุทธังหาย อ่ะหายเข้าไปแล้ว อ่ะสักลิ้นท่านหน่อยลงลิ้นสักนิดหนึ่ง แต่เป็นสาริกาลิ้นทองอ่ะอาจารย์ธดาว่าไป
นะครับสาริกาลิ้นทองนี่ก็จะ
พุทธังเรียกธรรมังเรียกสังฆังเรียกข้าพเจ้าขอเรียก
ช่วยในการ พูดจาหรือร้องเพลงนะครับจะให้มีการเป่าร้องที่ดีนะครับหรือไปพูดจาใครก็จะประสบความสำเร็จตามที่เรามุ่งหวังทุกประการ
แลบลิ้นแอะอ้าปากกว้างๆเลยไหมคุณขาไม่ต้องหุบอย่าเพิ่งหุบ สักลิ้นด้วย แลบออกมา อีกหน่อย
นี่ก็เป็นศาสตร์โบราณนะครับที่นิยมกันชม
พุทธังเอหิธัมมัง ขัน หินะโมพุทธายะมหาสิทธังบุญญา อ่ะ ได้ละ รวยมหารวย
ลงมือด้วยไหมเรียกเงินเรียกทอง
อ่ะได้แม่แถมอีกโอ้ยคม
ครบครบเอาให้ครบ
พุทธังเอหิธัมมังเอหิสังฆังเอหิเอหินะโมพุทธายะ พุทธังจะธัมมังจะเป็นมหาเสน่ห์งานเนื้อตัวจะหอมตามหลักต้องลงไหล่ซ้ายไหล่ขวาคุณพ่อคุณแม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้คุ้มครองเพราะเป็นอาหารองค์แรกของเราห้ามไปด่าพ่อล่อแม่ห้ามถุยน้ำลายลดฉี่ตัวเองอึตัวเราเองอะไรเงี้ยอุจจาระปัสสาวะไงมันจะได้เป็นมหามงคล ไม่นั่นเดี๋ยวทองมา พุทธังมหาสิทธิธรรมังสิทธิ
โอ้โหหอมไปหมดทั้งตัวเลยนะครับ
จ้าอย่าดมก็ได้พุทธังมหาสิทธิธรรมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์สิทธินโมพุทธายะ มหาสิทธังบุญญาบารมีธรรม บารมีสังฆบารมีอ่ะดูทองกันว่าใส่ทองไว้ นะ ซูมใกล้ๆนะอ่ะเห็นไหมทองเอามองเลย
ตอนนี้ก็ลงทองที่มือเพื่อเรียกเงินเรียกทอง
นะ จ้ะ
นะครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาลงอักขระบน
พุทธัง พุทธังมหาสิทธิเขาเรียกน้ำลงน้ำโมพุทธายะมหาสิทธิ์ทางตัวเงิน
มือนะครับเพื่อเรียกเงินเรียกทอง
ตัวทองหน้าที่การเงินการงานความรัก ขอให้สำเร็จมุ่งมาปรารถนาโอคามหาสิทธิ์ก็เรียกลงนะโมพุทธายะนะมาอาอุทรงอาทรงอาทรงอีทรงอีทรงโอทรงโอทรงอัครา14โอกาเสติสมรติสมรโตพุทโธนะโมพุทธายะมหาสิทธัง สิทธิโอมาละรวยอ่ะลงให้ด้วย ลงณเงินณทองณกรุณาปานี อ่ะเอาง่ายๆกัน จะเก่งโอ้โห พุทธังมหาสิทธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิสิทธิด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเสกธัมมังเสกสังฆังเสกกุยเสกแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคเสกเข้าไปอยู่ในตัวตนขอให้ผู้หญิงคนนี้ขอให้เป็นนางฟ้าจุติจุตังอรหันจุติจุตินิมิตตังอรหันจุติจุติด้วยนะโมพุทธายะชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรัก เด็กเล็กเด็กน้อยผู้เฒ่าแก่ชราเห็นรักเห็นหลงหลงด้วยนะโมพุทธายะมหาสิทธะ อ้าว หายไป
โชว์ทองโชว์มือหน่อยครับ
ทองไม่มีละเอาหมดเข้าไปอยู่ในตัวตนละทองเขาเรียกเป็นมหาเสน่ห์ต่อไปก็เป็นดาราดังเป็นนักร้องดัง ในเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักนี่ลงจริงๆไม่ได้ของปลอม นี่ลงแล้วก็หายไปไม่ได้ขโมยทองไปไหนอยู่ในตัวลงสาริกาแลบลิ้นดูคืนได้ทอง เขาเรียกว่ามุกยังคือเวลากินเนี่ยผิวพรรณจะผ่องใสทองเนี่ยร่างกายเราเป็นทองกระดูกเป็นทองหมดถ้าเวลาลงหน้าผากนี่กลางกระหม่อมนี่ก็จะเป็นทองหมดเขาเรียกว่าหน้าที่การงานการเงินความรักดีหมดแต่ถ้าส่วนสักเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่างหนักก็เบาที่สุดนะ ทุนตกจากรถมานี่กิ้งไปร้อยตลบก็ นิดหน่อย ถลอก
แล้วถ้าโดนรถเมล์ทับอีกทีหนึ่งล่ะ
จ้า โอ้ไม่เป็นไรเอาจริงๆนะ
นะ
พี่เขยนะ สักอย่างเงี้ยนะรถเมล์18 ล้อเนี่ยทับ ไม่เป็นไรเลยเนื้อหนังนี่เรียบร้อยเลยแต่กระดูกเนี่ยมันไปทิ่มปอดถึงตายไง
อ้าวสรุป
เอามันอย่างนั้นมันก็คือมันเหลือเขาเรียกว่าหมดอายุไง
อืม
คือแต่เนื้อหนักไม่เละไม่เป็นไรเลย
นึกว่าจะให้นึกว่าจะให้วีเจตุ๊กตาไปลอง
อย่าเลยค่ะแค่นี้ก็พอแล้วไม่เพราะว่ามัน
เป็นไงครับแบบ
จ้า
มากเลยนะคะก็
มาพูดถึงความรู้สึกนิดนึง
เจ็บไหม
เจ็บค่ะตอนสักเพราะว่าเป็นคนที่บอกว่า
มันเป็นธรรมดามันดาราต่างประเทศไง
เจ็บเหมือนกันแต่ว่าก็โอเคค่ะรู้สึกดี
ที่สัก เอาเป็นสิ่งที่ดีๆเขาเรียกเป็นมหามงคล คือสักแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เลย
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ลองเลยแล้วกัน
เดี๋ยวจะมีอ่านข่าวต่อนะครับ
<laughs>
โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวตุ๊กตาต้องขอตัวนะคะเดี๋ยวไปเจอ
จ้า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 เดี๋ยวจะมีแจกของพวกเครื่องรางของขลังให้อีกจ้าจ้าโชคดีจ้าแม่คุณ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณวีเจตุ๊กตามากนะครับ ปู่เมื่อกี้เห็นสิ่งหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับในการสักการจะใช้น้ำมันอะไรเนี่ยน้ำมันเกี่ยวกับเสน่ห์กับน้ำมันของการคงกระพันนี่เห็นจะเหมือนกับจะแยกกันเลยเนาะอันนี้คือ
อืม ก็ของอาจารย์สมพิษนะใช้ได้ด้วย
ปู่ฤาษีสมพิษนะครับที่นั่งบนน้ำมันเดือดนะครับปกติก็จะใช้ดับพิษไฟเห็นผลชะงักนะครับบูชาขวดละ250
อืม อืม
บาท
อืม
นะครับโทรมาที่เบอร์ผม 0875182299 หรือถ้าแก้เคล็ดขัดยอกเพราะเป็นน้ำมันมนต์พุทธมนต์นะครับผ่านการปลุกเสกมาเป็นร้อยพิธีฤาษีมาดังเป็นหลายพิธีมากนะครับและน้ำมันอะไรของปู่
อืม ก็เป็นน้ำมันเขาเรียกว่าเมตตามหานิยมเก้ากลิ่น
น้ำมันเก้ากลิ่น
ใช่เป็นที่เก่ง
ผสมพายไหมอย่างพวกอย่างนี้ต้องมีผีมีผสมไปอะไรผสม
ก็แล้วแต่ถ้าเป็นน้ำมันผีพายก็ต้องเป็นขวดนี้เป็นเขาเรียกว่าดินเจ็ดป่าช้า
แต่แบบนี้ไม่นิยมเอามาใช้สักใช่ไหม
แล้วก็เป็น ส่วนมากก็ไม่ใช้สักก็ไม่ว่าจะมาลงเมตตามากฝ่า
ครับ
หมายถึงว่าลงมือลงไหลลงตัวอาบตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้น้ำมันนี้เขาเรียกน้ำมันมหาเสน่ห์เนี่ย
ครับ
น้ำมันเขาเรียกเจ็ดป่าช้าแล้วก็เป็นว่าน108อย่างเงี้ยเป็นว่านดอกทองว่านสาวรักชายหลงอะไรก็ว่ากันไปนี่แหละ
ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถโทรมาพูดคุยกันนะครับตอนช่วงนี้เราก็เปิดสายได้นะครับ
อืม อืม
023120421 หรือ SMS มาพูดคุยกันนะครับที่ 4642605 นะครับ 4642605 นะครับพิมพ์ T นะครับ T Thailand เนี่ยเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยข้อความของคุณปู่ มีท่านผู้ชมหลายคนนะครับเดี๋ยวเราลองดูโหวตดูซิว่า พรุ่งนี้ปู่มาที่ดินแดงไหวได้ไหมครับ
ก็โอเคไป
ตรง พรุ่งนี้ปู่จะมาลงวิชาแบบนี้นะครับตรงป้ายรถเมล์ปปส.สามเหลี่ยมดินแดง
จ้ะ
นะครับร้านปาฏิหาริย์ถามแถวนั้นดูตรงป้ายรถเมล์หน้าปราบปรามยาเสพติดสามเหลี่ยมดินแดงนะครับก็พบกับปู่ฤาษีที่นั่นได้นะครับมีสายเข้ามาไหมรู้สึกจะมีนะครับมาแล้วครับพอเปิดปุ๊บท่านที่โทรเข้ามาตอนนี้ผมแจกวันนี้ปู่เขาเอาเหล็กไหลมานี่เหล็กไหลอะไร
จ้ะ แจก ใช่ที่
มาโชว์หน่อย
เขาเรียกว่าหินกายสิทธิ์
นะฮะเหล็กไหล
อยู่ตามที่นครพนมหรือแถวสกลนครหรือมุกดาหารจะอยู่ตามบนภูเขาแล้วเขา มาฝนหรือมาเจียให้มันเล็กลง
นะครับ
เป็นหินศักดิ์สิทธิ์
ดีทางไหนดีทางไหน
เป็นเมตตามหานิยมทุกอย่างฮะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างการเดินทางพวกอะไรเป็นมหาเสน่ห์ด้วย
ครับ
มันจะรวมมันหนึ่งเดียวกันเขาเรียกว่าเหล็กไหล
ครับผมเขาเรียกว่าปู่เจ้าสมิงไพรเสกเอาไว้ในนะครับ
นะใช่ใช่
สายเข้ามาแล้วนะครับสวัสดีครับ
อันธนาและ
ครับ
อาจารย์ปู่
จากไหนครับ
ครับ ผมจะถามว่า บูชาปู่ฤาษีจะใช้ธูปกี่ดอกครับผม
ก็แล้วแต่กรณีไปหมายถึงว่าส่วนมากก็จะนิยมกัน9 ดอกครับ
อ๋อ9 ดอกเลยครับ
จ้า
บูชาวันไหนครับผม
ก็ส่วนมากว่าบูชาได้ทุกวันนะฮะฤาษีนะครับผมเพราะฤาษีนี่เป็นเมตตามหามงคลอยู่แล้วครับ
ครับครับ
ครับผมนะครับยินดีนะครับถ้าอยากได้นะครับองค์เหล็กไหลนะครับเดี๋ยวโทรมาเบอร์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ0875182299นะครับ
ครับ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 
ผมอาจจะแจกฤาษีนี้ไปด้วยอยากได้ไหมเอ่ยฤาษีเต็มตัวองค์
อยากได้ครับพอดีอยากได้พอดีครับผม
ครับผมโทรมาอีกทีหนึ่งนะครับที่มือถือผมนะครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับเนี่ยมีน้องผู้ชายในห้องส่งเขาอยากลองด้วยแต่เขาบอกขอแรงกว่านั้นได้ไหม
ได้ได้จัด ได้ได้ได้
โอเคเข้ามาเลยลุยน้องนะครับเป็น